สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดีเจแมน เคลื่อนไหวแล้ว หลังโดนหมายเรียกคดี Forex ทรีดี ดีเจแมน เคลื่อนไหวล่าสุด หลังโดนหมายเรียกคดี Forex ทรีดี จากกรณีคดี Forex ทรีดี เมื่อ สิบเก้า สิงหาคม ประเด็น โกงแชร์ Forex พิงกี้สาวิกา ถูกคุมตัวที่ทัณฑสถานหญิงกลาง พร้อมกับคุณแม่แล้ว ล่าสุดอัยการคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีผู้ต้องหาเพิ่ม รวม ดีเจแมน ใบเตย โดยทนายเจมส์ ทนายส่วนตัวของ ดีเจแมน กับใบเตย เปิดเผยว่าทั้งคู่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าได้รับเอกสารหรืออะไร และยังไม่รู้เรื่องเลย ขณะเดียวกันก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะให้ข่าวตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย และไม่เคยไปชักชวนใครร่วมลงทุน ผู้เสียหายมีคนเดียว ใบเตยไม่เกี่ยว ไม่เคยลงทุน และไม่เคยชักชวนใครลงทุน และถ้ามีการเรียกอย่างไรก็พร้อมจะไปพบ แต่ต้องดูก่อนว่าข้อกล่าวหาของเขา เราเกี่ยวข้องยังไงในเบื้องต้น มีความเคลื่อนไหวโพสต์ ไอ จี Story เป็นภาพที่เจ้าตัวกำลังแต่งหน้าเพื่อขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่พัทยา พร้อมข้อความว่า เริ่มเลยวันนี้พัทยามิวสิกเฟสติวัล หนึ่งทุ่มตรงนะจ๊ะ ขณะที่ดีเจแมนหลังลงคลิปกราบเท้าแม่ป๋อง พิมพ์แขกุญชรณอยุธยา และให้แม่เหยียบศีรษะตนเพื่อความสิริมงคล แคปชั่นว่า เดี๋ยวนี้เห็นสายมูแบบแปลกๆ ให้ทุกคนที่ไหนไม่รู้เอาเท้าเหยียบหัว ไปผิดทางหมดแล้ว พี่น้องครับรีบกลับมาทางนี้ ขอบคุณแม่และครอบครัวที่สอนผมให้รู้จักคำว่าให้อภัย คนที่เขาไม่ชอบเรา เขาก็จะให้เราเป็นผู้ร้ายให้ได้ เราจะถูกแบบไหน เขาก็จะยังคงไม่พอใจ ผมยังเชื่อเสมอว่าคิดดีทำดีต้องได้ดี ทำเอาแฟนคลับกดไลค์ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ